รอเบิงรอเบิงสบายดีสบายดีพี่น้องมือนี้่มาดอนจะพาทุกคนมาลรอส้มสวนบักนาวอยู่ทางบัตรแกงเอออยู่สวนไอ้เพิ่นเนอไอ้ไอ้วันเพิ่นโอ้คือกินดอกมนันเนาะหอมๆนะ่ะบักนาวพันยังหนึ่งได้มากใช่ไหมสยามอะไเนี่ยสยามเออ ไอ้มนแหะแสนอีกระมุนอีกั้ปีแล้วเนี่ยไอ้บ้านอันนี้นะบริษัทบริษัทอันนี้มันเนาะบลองแตงคือยู่สวนสดมงตดกิ่งหอมันนันน มักสมมักสมัดอันนี้เนาะงามันเหตุการณ์ยัเออเมนอยู่ตอนนม้นมันบริษัททุกขันรายรายอีแต่กดบรลาานแต่ว่างามันอีปีนึงก็หลายลลานเมนและตอนเนาะเออเมนก็ย่าเนาะมันมาเกี่ยมันมากน้าเนาะขั้นห้าบแตงใบยังมันหลุดอันนี้อนไหนเนาะมันล้นอ ได้บมมันบุมันก็ห่นนตีกน่นนี้่นได้สี่สิบต้นประมาณไม,ม่แน,น่รับแมนบมน้องจา่ายโมเมนบอกโมเมนน้องเออเตหดหัวไอซซือกันหัวกันหัวให้นาะเออมีหอดหมักลีมัยพ่นนอกขังแรกทีเดีมาสวนเพลินจาวาชิมาั้งแต่ปีกาย หักลิ้นไม้หมักลิ้นไม้คนไทยเอิเนาะหมักมักลิ้นงัว่ะนักเขินเนาะเขินลินฟ้าลินลินฟ้าลิ้นงัวล,ลิ้นฟ้าใ <laughs> <laughs> <ๆ>บาากำลังแตกดอกเด้หมักหนาวเนาะเนี่ยมาย่ามไายเพิ่นสวนไอเน้เพิ่นเพิ่นกันเจ็บขาเนี่ยก็เลยมาเบิ่งนว่าเจ็บไรเป็นนันบบพอยางได้อยูออย่ <c oughs> แมแ่ัหนหละไง่เติบได้พี่น้องเขิ่นนมาตน้ตนต้นย่างนี่ซองคนหุม่มหมดแล้วเนี่ยสวน,นแตะเกาตะเกาตะกีพ่นขาอยู่สวนสมกับบดอนบดอนอนั่งไ่น้อยๆประมาณพกกจีดขวบอยู่หละอยู่สวนสมได้พี่น้องตะกี พิ่นก็ได้อาชีพตัวนั้นมากพิชาตัวนั้นมากเลยมากเห็ดอยู่บ้านบึงเพิ่นวะก็เลยได้สำนีกับโอเคเติมได้พี่นอ้นงองมีต้นหม่งม่วงมั่นมีทุกสายพันธุ์เลื่อยหม่องม่วงคนปลูกไว้เพิ่นวะหน่อไม้ก็มีต้นไม้ก็ใหญ่ๆพี่น้อยยงอสวนไอ้วันข้างหลังนี่กระแมนนี่นี่ผลวะ ลุมไปไนี่ก็เป็นปลาเป็นปลาเป็นปลาพักกูดด้วยทุกคนอันนี้ก็เป็นของงวเพิ่นะพจยักพอปันเด็นปรนเด็ดหัวอะไรท่ซื้อกับบุว่าคือว่ามันสุดสมณิโมเมนต์เนาะทางล่างนีก่ก็แมนแล้วว่ามีน้องปลาน้ำเฮียละาฟักหนึง่งลิ้นฝ่ามักลิ้นฝ่าจะพาทุกคนเบิ่งสวนมะนาวไปทางแจนั่นก่อนทุกคนหลายต้นเติมมัน่น เ้าสามสิพผู้ได้อยา่างมาเบิงกะมาเยี่ยมส้มมองได้ทุกคนหรือว่าอยากจะได้อันพันหมักหน้าว่อมีไนกะมีเด้อทุกคนเดินแล้วกะบนกะสีมีตอนไหวหายอยู่ตอนเป็นเป็นงานทีนะทุกคนมันตอนไหวแล้วเพิ่นจะมีไหวต่างหากอยู่แล้วผู้ได้สนใจกับมาได้บอนทางเขามันแกงมันแกงหินสูง แปงสวรรดิเขตนี่แหละทางไปบ้านดงขมหลวงพี่น้องถามาจากสวรรดเขตกับชิูสายมือสิมีกงใหม่ใหญ่อยู่นั่งทั้งหนาเขาเขาวสวนเพิ่นแหละพี่น้องมักนาวพันนม,มีไน่ถาแกออกมามีนเสียไน่นละแสนแล้ววะกุ <c oughs> ๊กมกตองกำลังเป็นดอกคือกันตองหวาน บูมักหน้านย่งดีอย่างหนึ่งเนาะ okay, มันเห็นเฮียพักหนึ่งนะบักริมหม่องป่ได้ราคาขว่วไปซะไม่ทาา่างเขาทีบ่เลยเป็นเมืองป่าก่อนเด้แอแบบมักมวงกำล,ลังเป็นดอกเป็นหมาแล้วน้อยหนึ่งนี่ ต้องมาจากสั้นในเดอ้อเออมีไผ่ตอมหอดนีิเนาะมีไดน้ามีกจัอองแม็์ผู้สากเู้เ,เออผลึกคนไดก็ได้พูดพักเลยเนานะอันนี้มาน้องละงเลึกจยู่แหละเคยเคย<ๆ>ลงมาอยู่ดิ สำน้องจะตอนมินะไม่ร้ายเนาะเนา่ละแก่เอรู้วันเหงีนยฝ้าเขาได้ก็้าเขาได้ช่วงนันช่วงับกช่วงมวยหมาช่วงมาเว้าแล้วเรือยดิีใบแก้วเนาะแก้วแล้วเลยหม่ก็ได้พร้อมรีบใหใบมนลอือ พราเป็นอันพันพันมมีนโายอมันก็คักแล้วน้ามันสีร้ายเน่กวมันนะหมากก็สีใยเนาะใยบ่อยจ้วเด้เป็นเลยเป็นเจอแลจอขนาดจำหนีได้นน่นะใส่สำกำปัดเด็กหน่อย่จับต้นต้นยางใหญ่ ตอนอ้นยางใหญ่ได้ดินได้ดินงามมีลีค้ายกัรไรเสนนต,ตื่นเลตอนอ้นยางตำรวจตำรวจพี่นอ้องคลิปนี้สวนมกนาวอยู่ทั้งนาได้พาทุกคนไปเบ่งอีกเนี่ยทั้งล้างนี่ทั้งซุดเลยได้ผ้าทุกคนยางเงินเทิงมัน,นมีมกนัดน้ำแต่ท่านละเป็น โอ้กอนี่บอกเธอแกงว่านนี่แม้ว่านว่านซื่นแล้วบ่ <c ười> กอนะใหม่ใหม่เลี้ยงเนานะแล้วมันแนงนนะงเนาะแล้วแกงว่านนี่ได้หนิว่านนี่ฮักใหม่ให,หนะม่เลยเขาถึงแกงไม่มีไรมาเลร่มันมีเบียยพักเบียยเสา,าร์อาทิตย์มึนอนี้กล็ลม้มล้มพี่น้องเอ้ยเสียงลมอุ้ย กาศดีดีโอ้ดินบล็อกซื้อมาใช้หืงของหนามนี่ลายคืองามแต่่ะได้ส <c oughs> น,นใจของนนามนี่เมันลายมนงามเนะาะฝาเด็กหน่อยมานั่มนี่จิ้ดออันนี้ก็บันอยู่บ er ันเศร้าเพิ่นเนาะทุกคนอยู่สวนสมกะ แห้ลังน้อยกว่านี้ทุกคนพากันอยู่ได้อันนี้ก็อยู่ได้เลยทุกคนพากันมายามเบิ่มมาเยี่ยมมายามเชียงนาหน่อยคอยหัก้นเอยค่ปหัวอ่าเดี๋ยวุพาทุกคนไปเพิ่้งหนาก่อนบันนี้หนาห้า ไปบอกไปบอกอะไรดีพี่น้องไป, <c oughs> ไ,ปไปเลยกลัวไปสวัสดีน้องบอกป้ายพี่น้องบอกป้ไปไป,ไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิงึงเอฟพีบอลลูซูโกโกลาบไปเลยเนะี่ยทุกคนอันนี้ก็ต้นหม่องมีมกําลังเป็ี่ยนพกหน่อยๆก็เป็นเสื้อได้นไหนึ่งใปลาตัวนี้ดกแห้งเลยมามามายืนมายืนมึงดูมายืนอันเฮีย้ยงดูว่ามันไม่ขนาดไม่ใหญ่ ทอทอหัวคนอยู่บ่หรือว่าใหญ่กูอะอย่าไปปีนเลยลูกนี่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 ไปยืนนั่นนี่นี่มันหอยพอดีหนาเลยนี่ยไปยืนลูกปาดใหญ่กูหนาคนนี่เนาะนี่เนาะใหญ่กูว่าอีกขุนตัวไปไปเทิร์นกว่านี้ไปกำลังเป็นหมากจอๆใหญ่ๆเลยทุกคนอันนี้ใหญ่เลยนี่เนาะ ไปไฟเบิ่งทั้งหนาพี่นอ้องไป,ไปมีอันต้นหมากบังกรนำ้ำปลูกแต่ทางเขงงาจนมะห่อทางทางมันอยูบ่บนนอนอี่แหละเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเลาะอ่อะทาทางงังนั้นทางนั้นน้ำเนาะแต่ว่าสีเลาะขึ้นไปเทิงก่อนชิพาเบิ้งวันมีต้นเพ่งแน,น,นวนะทุกคนปปเป็นสวนผสมประสานได้สูตรมาจากอ่าไทย่ายเพราะว่าตะกี้อยู่อยู่ อยู่ไทน่นี่สิเฮ <c oughs> ็ดงานสวนสมแล้วตะกี้สมัยดะกี้ที่มีตแต่คนแต่อ่ารุ่นพอ่อแบบรุ่นพ่อนี่นะไปอยู่ไท่มีแต่ไปอยู่สวนสมนะทุกคนหมดไปอยู่แบบ<า>ในเมืองเน้ยเออบ้นานข้าเจ้าเพื่อนข้าเจ้าทำอะไรข่าวเป็นเร่อง,องอบอกเขาอ่ะชื่อพาดูนขอไปทางนี้เลิกกันแล้วกันใช่เด็กอู้อันนี้แหล้วขึ้นมากล้วยกล้วยหอมมาจ้ะ เน่าๆเลยนี่นะจะเป็นกล้วยหอมนี่นะอันนี้ก็เริ่เป็นดอกคือกันเลยทุกคนต้นอียังวะต้นน้มไงว่าวไปต้นหมักเมืองแล้วมีนกปอกป่าจะไปจีก์ด้วเหรอใส่กระบื้อนี่ต้นอันนี้กล้วยหอมนี่กล้วยหอมแล้วก็ทางนั้นก็จะเป็นเออกล้วยล้มไงนี่อาเอาไปเรื่อยๆเด้ทุกคนจะพาทุกคนมาเบิ่งกันต้นสมแล้วทุกคนเป็น เป็นว่ากระปูกยุบเป็นว่าได้สูตรมาจจะพุ่นั่นแหละแต่ว่ากะบ่ได้แบบว่าจริงจังก็มันปมนได้เพราะว่ามันอาจจะโปะเป็นดินดินบ้านเฮามันจะโปะเป็นดินขีต้ต้มคืออยู่ไทยนะทุกคนมันจะเป็นดินขี้ต้มแล้วมันชิยูมันชิยูได้แล้วก็ไงได้ดนอันนี้ต้นสมมันนี่นา่าจะสมซิงสมยั้งไปนีน่สมพันธ์ธรรมดาต้นยมหยไง้านไ่คนปีนได้ดยได้นี่งานยมวยไดดยแ้ ต้ตนตมะเกี้ยงมบบาานเหรอวะต้น <c oughs> นั้นวุ่นเลยกือออกไปเน่อออกไปทั้งหนาสิผาเอซไปเบิง้งว่าหนาทางหนาหา่านมันเป็นได้ไหว่าใครยังเง <c oughs> อืมนี่มังหง้มนต้นนี้กําลังดกบัมกม่วงเง,งี้ยว Hung, hmm. g, ốc, it, yeah. amp, พุงกงก๊กตะเม็ดก no kind of kind of kind of ็มีหมากเนี่หน่อยเนะทุกคนกำลังเป็นกกน้น่อยจนได้อาไหม่ขำเอาแล้วเยามากะใหญ่โอ้ยโหได้ปีกยังเนาะคือหอมแต่ไม่มะขืออะมะคือเปาะปาด์ตมะขือออันนี่นะที่มันใหญ่เลย มันเพียงเลยเด็กหน่อยก็เริ่มตื่นส่วนหมาชิบิยังมองทุกคนเพราะว่าดินบานเฮามันติดง่ายเมึงยังนี่อโอใหญ่ีเลยเนาะมันเป็นใหญ่กี่ตัวเลยเนาะนี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ลายกกเติบแล้วทุกคนอุ้ยท่างเขาก็สิบประมาณนี้นะพี่น้องนนนี่นี่สองขางทางจะมีแต่พวกพัดพืชไม้กินได้แล้วก็กินบ่ได้กินบ่ได้คือไหว้คลายทุกคนไหว้ประดับเพื่อนต้นไม้ให้มันงามกินได้ก็มีแต่พวกกันมมกมีบวบม่วง กบหมกม่กมวงกกหมักล้กกําไงกบหมากล้ํก้อนพุงนะทุกคนลายนะทุกคนอนี่อันนี้ก็จะมาเป็นโซนที่ว่าเป็นปลู่คายทุกคนหรือว,ว่าตอนคายแหลกเเ็เหตุเป็นเป็นกิง่งเป็นแงงคายนี่แหละทุกคนอันนี้จะเป็นกบมะขามไหนเป็นมะขามหวานนะทุกคนนี่นี่จะเป็นต้นไม้ที่ว่าประดับ ใส่เฮือนใส่ซาตินะทุกคนอันนี้ก็บคลื่นกับคายคือกันเลือดดีด้อแล้วก็มา<อ>ทางนี้ก็เป็นพวกน้องใม้อันใบดงใบด่างอะไรทุกคนนี่อันนี้เพิ่นกับคายคือกันเนาะเป็นท่านไหนก็จะเป็นเบีย้ยใหม้แบบกินได้พวกพริกพวกยังก็มีเบิร์ดนะทุกคนผู้ใดสนใจมาแวะถามเพิ่นได้ซื้อได้นะทุกคนเนาะเพ,พิ่นบ่หวชท่านซื้อนี่ซื้อได้เพไ่ม พันคอเนะี่ยกับชิมีอยู่น้อมีแหยอยูอันนี้จะเป็นปคคมียอ่ากูพักแคมิกผู้ได้จากปลูกอ่ะเขตในเมืองนี่ห้าอยางนั้นนะทุกคนเป็นเบียเป็นพักเป็นหยาดนี่หน่อไม้เพิ่งกระตอนคล้ายคือกันด้วทุกคนผู้ดได้จากได้กะบคล้ายคือกันเหมือนวันนี้เนะาะเขตแถวเมืองนี่เว้ยมันมหามาเบิ่งได้เลยทุกคนเพราะว่าพืช พันใหม่นี่มีแต่เพิ่นตอนแบบระดับแบบว่าสูตรแบบมาด้าทายไปเลยนะทุกคนเนาะหยุ่สวนเด็กสวนเก่านะทุกคนนีุ่้ง,งพระก็มี่มีเบิดนี่ค้ายนะทุกคน,นตอนค้ายไปเลยเส็นเข่งเพได้สนใจแหววแบเขามาเลยมีเบิดคือบาดดอนนี่มากอยูลแลยวของแบบนี้นะทุกคนนี่หวกพักก๊กพระคาก็มีเด้อทุกคนเด้อคาพักขม,มิกหมักเผา หมวกม่วงต้นหมักล้ําไงต้นหมกักยังมีเบิดเลทุกคนหมักมีก็มีเบี้ยต้นหนังมีก็กเพียบมาทางนี้ก็โอ้เผานี่กบกหมักหน้าที่เนดอกว่ามันตอนไว้ทุกคนนี่ขนาดตอนไว้น้อยนึงนั่นนี่ทุกคนยังเป็นหมากแล้วนี่กำลังออกดอกคือกันเพียบเลยทุกคน าพันธุ์ธรรมดาก็มี่นะพันธุ์แบบบานเฮ่าแต่ว่าอันนี้จะเป็นพันธุ์ที่ว่าบ่มีไน,น,น่าย่างนีทุกคนทั้งในบ่มีหนบม่มีเม็ดไรเม็ดเป็นกบมาเขียบก็บมีเบียมาเขียบพืพันธุ์ใหม่อยากปลูกโซ่ไว้ในบ้านเปนงามก็มีคือกันอ mm hmm. ืมก็มะลิใหม่ บอนนางพักนางเลนมาจุ่นี้ทั้งหนานี้นะะนนหนาห้านี่และเกาะมุงจอน<อ>บอนนางเล่นของเล็กน้อยอันนี้ก็ได้ยเอามาเบิ่งนะฮะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิง่งผู้ใดที่ว่ามาแหละบ่พอเพห้องใส่กล้องก็ได้เพิ่นวาหานี่ห้องใส่กล้องห,ห้องใส่กล้องอนะไรก็จะเปิดได้บอลเล็กได้ไม่ได้ไ น,นี่นนเปิดอันเดียวได้ลูกเปิดเดียวเปิดเดียวพวกพัาสติกนะอันนี้บอลตู่บอลน,นั่งบอลนนั่งเมื่อกี้นี่นั่งถา่าลูกค้านะทุกคนเนาะ,นนะแล้วมันทับขาไดยเพรามันทับขาเด้อ ันทางเขามันแก้งกันนันเลยนะทุกคนใกล้ๆกันเลยนะทุกคนจะมีตูบน้อยนี่หมดทุกคนเป็นซาลาเฮอร์มาซาล่าอะไรอันไหนคือทางเขามันแก่งหินสูงแต่ว่าแต่ว่าหนาท่างมันนี่หาหนาห่านพื้นกระถินเลยซิมี่ซิมี่กองไม้แล้วก็ซิมีตูบน้อยมีตูปน้อยนี่ทุกคนนี่ห่านเป็น ประมาณนี้นะทุกคนจะมีกงม้ใหญ่คือกงพลาคามิกใหญ่นะทุกคนนี่นี่นสังเกตบางตูปน้อยเด้อทุกคนเด้อมาห้องพันได้เลยทุกคนห้องใส่กล่องเอาเด้อเหมือนปะมีทุกอย่างเลยทุกคนเนาะพืชพันธุ์ใหม่มันเยี่ยมมายามเพิ่นเหมือนนี้นะทุกคนเนาะอะมาถึงนี่กะคลิปนี้กะนทขอ จบเพียง่านี้ทุกคนเนาะกับขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อผู้ได้ทีเขามารับส้มแล้วก็เขามาติดตามบาดอนกับโบเดซิโ่ลงบันไดเพราะวะบาร์ดอนมีเวลาบันไดทุกคนเนาะมีแต่บันเสาร์วันทิดกับสีประมาณนี้นะทุกคนเนาะเอามาฝากมาให้เอฟซีบ้างนะทุกคนเนาะพ่อได้บ่ลืมกันเด้อทุกคนเด้อคลิปนี้กับสีไม่ยังไรทุกคนเนาะขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อทุกคนเด้อคลิปนี้กับขอกล่าวคข้ามาสบายดี